โรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะว่าในน้องแมวอายุน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคนี้เนี่ยน้องมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรคอื่นๆตามมา แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Good Life by ชูชู สุขภาพดีกับชูชู ดิฉันหมอนานะคะ และน้องตีตี้ พวกเรานะคะจะมาตอบคำถามที่ทาสแมวทุกคนอยากรู้ค่ะ และสำหรับคำถามแรกนะคะ บอกได้เลยว่า หากใครกำลังจะเป็นพ่อแม่แมวมือใหม่ และกำลังดูคลิปนี้อยู่ เตรียมปากกามาจดกันได้เลยค่ะ เพราะว่า EP นี้เราจะมาเริ่มกันที่ 4 โรคร้ายที่ต้องระวังในลูกแมวอายุ 1-3 เดือนมีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่โรคที่ 1 นะคะ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน โรคนี้นะคะเกิดจากเชื้อไวรัส อาการก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดของมนุษย์ เราก็จะเรียกกันว่าโรคไข้หวัดแมวนะคะ โรคนี้ก็จะพบในลูกแมวอายุน้อย เนื่องจากภูมิคุ้มกันของน้องเนี่ยยังอ่อนแออยู่ มาที่โรคที่ 2 นะคะ ก็คือโรคไวรัสภูมิคุ้มกันบกพร่องในแมว หรือเราเรียกกันว่าเอดส์แมวนั่นเองค่ะ โรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะว่าในน้องแมวอายุน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคนี้เนี่ยน้องมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรคอื่นๆตามมา แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะ มาที่โรคที่ 3 นะคะ โรคลิวคีเมีย โรคนี้ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างฮิตเลย เพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันติดต่อได้ง่ายนะคะ ผ่านน้ำลายผ่านการกัดกัน โดยที่เปอร์เซ็นต์การติดโรคนี้สูงถึง 30% ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นอันตรายกับน้องแมวมากเลยทีเดียวค่ะ มาถึงโรคสุดท้ายที่หมอนาจะแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ก็คือโรคติดเชื้อพยาธิทางเดินอาหารนะคะ อาการของลูกแมวที่ติดพยาธิทางเดินอาหารนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อาการท้องบวม อาเจียน ถ่ายเหลวนะคะ ไปจนถึงอาการขาดน้ำที่รุนแรง แล้วก็ถ้าน้องติดพยาธิทางเดินอาหารก็มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายน้องเนี่ยเจริญเติบโตได้ช้าอีกด้วยค่ะ นอกจากเรื่องโรคแล้วนะคะ วันนี้หมอนาก็ยังมีวิธีการป้องกันโรคเหล่านี้มาฝากชาว Good Life by ชูชูด้วยค่ะ วิธีการป้องกันโรคอย่างแรกเลยนะคะ เราเริ่มต้นที่สุขภาพของแม่แมวค่ะ ถ้าแม่แมวสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆในลูกแมวได้ค่ะ การป้องกันแบบที่2นะคะ ก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันในลูกแมวอายุ 1-3 เดือน เพราะว่าช่วง 1-3 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันของลูกแมวยังอ่อนแออยู่ การเสริมภูมิคุ้มกันก็ทำได้โดยการให้น้องได้รับอิมมูโนโกลบูลินนะคะ จากนมน้ำเหลือง หรือ whey protein isolate เพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันของเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำลายเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ รวมถึงการป้องกันการสะสมของเชื้อโรค และยังช่วยต่อต้านปรสิตในทางเดินอาหารได้อีกด้วยค่ะ และการป้องกันอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้บอกเลยว่าสำคัญที่สุดเลย ก็คือลูกแมวนะคะ จะต้องได้รับวัคซีนแล้วก็การถ่ายพยาธิตามตารางเวลาที่สัตวแพทย์กำหนดค่ะ อย่างวัคซีนโรคไข้หัดและหวัดแมวเนี่ยก็สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ 8 สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็มีการกระตุ้นตามโปรแกรมที่สัตวแพทย์กำหนด ส่วนโรคลิวคีเมียและโรคเอดส์แมวก็มีการทำวัคซีนเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ 8 สัปดาห์ แต่ว่าจะต้องมีการตรวจสุขภาพโดยสัตวแพทย์ก่อนการทำวัคซีนและกระตุ้นตามกำหนดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของป้องกันปรสิตภายนอกและภายใน อันนี้เราสามารถเลือกใช้วิธีการหยดหลังหรือว่าเป็นการป้อนยาถ่ายพยาธิได้นะคะ โดยที่สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ 6 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ หมอนาเชื่อว่าทุกคนนะคะก็รักน้องแมวของตัวเอง แต่สำหรับลูกแมวนะคะ เราอาจจะต้องดูแลใส่ใจน้องเป็นพิเศษ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังเล็กแล้วภูมิคุ้มกันของน้องยังทำงานได้ไม่เต็มที่ ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพของลูกแมวแต่เนิ่นๆนะคะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของน้องในระยะยาวต่อไปได้ค่ะ